สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงวันนี้ มาดูป่า มาบอกกับท่านผู้ชมดู หวัดดีดู
สวัสดีค่ะ
น้อยนั่งใกล้ขางกลาง สอนให้ทำงานนี่
งานยังไง
อ้าว หวัดดีท่านผู้ชมก่อน มีแต่กลิ่นห้อยอหย่างนี่
อืม
น้ำเอาซื้อมันจะใส่ มาเบิ่งท่านผู้ชมด้วยนี่
อืม
เนี่ยเพิ่นมาทวงว่า หน้ายายทำไมขาวหน้าหนูทำไมดำมาสันเองก็เธอไม่ล้างหน้าไม่ทาแป้งนี่ ไปล้างหน้าทาแป้ง หน้าไม่ตรงปกดิ บ่ตรงปกจังไหนล่ะลูก บอกว่าหน้ายายบ่ตรงปกพะนะ
บอกก่อน
<laughs> บอกหลายโดนแล้ว
ที่ใช่ไงที่จะตายทำไมจะแต่งหน้าเดียว
โทรหาคุณ นันนภัสเนาะ คุณนันนภัสฮะ
เพ่นเอาแกงมาใหม่มาให้เด้อ
เออไว้นั่นละปิดประตูเห็นไหม
โอเค
ทำคลิปอยู่ค่ะ โทรหาคุณนันนภัสเพิ่นว่าเพิ่นมีเลขดี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์อยู่ใต้ YouTube ตลอดค่ะ เนาะ เจ๊แดงก็เลยให้เบอร์เพิ่นไปใต้ YouTube คุณนันนภัส
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่างบ่ค่ะ
อ๋อว่างพอดีค่ะ
จ้ะปิดประตูหน่อยลูกนะคะ
ปิดแล้วค่ะ
ไป
ดูยังไงไม่ปิด
เออว่าก็มีสูตรหวยเป็นของตัวเองบ่ค่ะ
ค่ะหนู มันเป็นแบบตัวเลขเส้นสัมผัสค่ะเจ๊แดงมันยากที่จะอธิบายหน่อยนึงค่ะ
ฮะ บ่แม่นสูตรบ่
เป็น ทั้งสูตรเจ้าของทั้งเลขสัมผัสเจ้าของนะคะหนูให้แนวทาง
อ๋อ
มา9 ปีแล้วค่ะ
อ๋อให้ทางใดแหน่ให้แบบใดให้กับไผ
แต่ก่อนหนูเฮ็ดทั้งฮานอยเฮ็ดทั้ง หวยลาวเนาะค่ะทั้งหุ้นเช้า
อ๋อ บ่
ทีนี้มันบ่มีเวลาในครอบครัวนะคะมันก็เลยแบบ
อ๋อ
เจ้าของก็บ่ได้พักผ่อนมีโรคประจำตัวก็เลยแบบเพิ่งเลิกเฮ็ดไปสักปีกว่าๆนะคะ
อืม
ลงแนวทางในไลน์กลุ่ม บางคนก็เชิญเข้ากลุ่มไปลงแนวทางให้นะคะ
อืม ค่ะก็ลงกลุ่มก็ดีเดะถ้า ลงในกลุ่มแล้วให้แนวทางถูก เขาเจ้ามีน้ำใจให้ค่าปลายปากกา
ก็เลิก มันบ่ มีเวลานะคะมันก็เลยแบบ
อ๋อ
ออกจากกลุ่มมาแล้วก็เลิกเฮ็ดกลุ่มเจ้าของนะคะ
อืมค่ะ
กะทุกมื้อนี้ก็ ลงหน้า Facebook เอาค่ะให้แนวทางฟรีบ่คิดหยังเลย
อืม อ๋อ บอก Facebook ได้บ่เพื่อคนไปติดตาม สิบ่
อ๋อ Facebook มันจะเป็น Facebook สาธารณะนะคะ เจ๊แดงหนูก็โพสต์ชีวิตประจำวันค้าขายไป
จ้าแม่นแม่นเฮาก็เอาหวยลงนำ
แต่ ว่าหนูจะให้แนวทางรัฐบาลไทยก็ จะมี หวยออกปุ๊บหนูก็จะ ทำแนวทางไว้เลยบางครั้งก็ ยังบ่ทันได้มีเวลาลงจังซี่นะคะสิให้แบบว่าญาติพี่น้องก่อน
อืม
สมมุติว่าเฮ็ด
อืม
หวยออกเย็นนี้แม่นบ่
ค่ะ
ดึกหนูก็ลงประมาณ ทำแนวทาง 4-5 ทุ่มเสร็จก็ส่งให้ญาติพี่น้องก่อนแล้วประมาณ 4-5 มื้อหนูจังปล่อยตาม
เออ
Facebook นะคะ <laughs> จะเป็นแบบ
เข้าบ่อยบ่ค่ะเข้าบ่อยบ่ เข้าทุกงวดบ่
ก็ ปีที่แล้ว หนูหลุดแค่6งวดค่ะ
อืมจักงวดฮึ24งวดบ่
ก็12เดือนน่ะเนาะมันหลุดแค่6 งวดมันสิบ่ได้หลุดติดติดกันนี่ค่ะ
12 เดือน 12เดือน24งวด
บางครั้งก็แตกบนล่างแต่ว่าหนูบ่ได้จดสถิติไอ้ ว่าเจ้าของมัน
อืม
คือแบบว่าบ่ได้เฮ็ดแนวทางแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดแนวทางลงในกลุ่มแล้วก็เลยบ่ได้จดเอาไว้ก็จะแบบว่าให้สาธารณะหน้า Facebook ไปเลยอะค่ะ
เอามาให้เจ๊แดงแหน่เที่ยถูกนำประจำ ก็
อ๋อ
เนาะ
ค่ะ
เที่ยถูกนำประจำ
อันนี้ ที่ในคอมเมนต์นะคะตามนั่นน่ะเจ๊แดงบางครั้งก็
<coughs>
เลขตัวเด่นหนูมันจะมีหลักๆก็มีแค่เด่นเด่นสองตัวแค่นั้นเนาะแต่คันงวดใดมีสามตัวก็คือว่ามันเปอร์เซ็นต์มาคู่กัน มันมีเด่นอยู่ตัวหนึ่งแล้วตัวรองมันสิ ทิ้งบ่ได้คันงวดใดมีสามตัวแสดงว่าเปอร์เซ็นต์มันสิเข้าตัวเด่น
อืม
ทั้งสองตัวก็มีค่ะ
ถ้างวดบ่หลายตัวนี่เอ้ยถ้าเลขบ่หลายตัวถ้าถูกนำเรื่อยๆ FC เราก็สิมีค่าปลายปากกาให้อยู่เดะเนาะมีน้ำใจให้อยู่ ถ้าเลขน้อยตัว
ค่ะอันนั้น มันบ่เป็นหยังดอกค่ะ <laughs> คือว่านั่นหนูก็มักเล่นนำอะเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้น ถ้าหนูเจาะนี่มันสิบ่เกิน12คู่ค่ะแต่ว่าคันผู้ใดเพิ่นว่าหลายคนที่ว่าเพิ่นพอใจตามนำเพิ่นตามแนวทางมาตลอดจังงวดนี้หนูให้ งวดนี้แนวทางหนูให้4ให้9ให้0หนูฟัน0แม่นบ่0หนูก็มีแค่4หางค่ะ
อืม อืม
9หนูก็มีแค่4หาง เออหนูให้
อ๋อ
0ให้9ให้3ค่ะ3 ก็มีแค่4หาง
อืม งวดนี้บ่ค่ะ
แม่นค่ะหนูได้คอมเมนต์ลงให้เจ๊แดงไปแล้ว
เอา เอาตัวใดศูนย์บ่
ค่ะ
ศูนย์แล้วหยังอีก
093ค่ะเด่น093หนูฟันที่0ค่ะ
เก้า สาม ฟันที่ศูนย์
จ้ะ
ค่ะ จับคู่ให้บัดนี้
เจาะจับคู่ให้มันก็สิคันผู้ใดสิว่ามันสิตรงกับเลขมงคลมันก็ตรงอีหลีนะคะ
อืม
มันสิได้03 04 05 09ค่ะเจ๊แดง
03 04 05 09ค่ะ
ค่ะ เก้าก็จะเป็น93 94 95 96
93 94 95 96ค่ะ
ค่ะสามก็จะเป็น34 36 35แล้วก็
34 36 35
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบ่คือผู้ใดเนาะมันก็จะเป็น64เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนั่นหนูมัก94หนูก็เลยใส่64ลงไปนำอะค่ะ
64 ค่ะ อ๋อ นี่บ่8 9 10 11 12 12ตัว
ค่ะบางงวดก็จะเป็นแค่เหลือแค่สามหางค่ะจังสมมุติว่างวดนี้หนูฟันศูนย์ก็สิมีแค่สามหางแล้วแต่ว่า เลข เส้นเจ้าของมันมาตัวใด แล้วก็
อืม
กำลังวันของตัวนั้น มือนั่นตกยามใด
อืม
ดาวอีหยังเข้ามาคู่อันนี้มันสูตรมันก็สิบอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม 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 อันนี้คือดูแล้วได้แล้วยังค่ะงวดนี้ เลขสัมผัส
ค่ะงวดนี้ค่ะก็ตามที่ เจ้แดงหนูบอกเจ้แดงไปค่ะแต่ว่าให้หนูมักนี่หนูจะคัดให้ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนที่สนิทนี่ มันจะเป็นแบบว่างวดนี้หนูคัด03ค่ะ
03
ค่ะ04
04
93ค่ะ
93
94
94
95ค่ะ
95
แล้วก็36ค่ะ
36
ค่ะ
หกตัวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หกตัว
แต่ว่าเลขวิ่งลูดหนูนี่ พี่แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่นตามแนวทางมาตลอด คนที่เพิ่นบ่กล้าคนที่เพิ่นมีงบหลายนะคะเพิ่นจะบ่เคยพลาดเลยค่ะเลขวิ่งลูดหนูนี่บ่พลาดค่ะ
สามตัว
ค่ะ
สามตัวมันก็
คันว่า ค่ะก็เป็น093ค่ะเด่น093ฟัน0ค่ะ
ฟันศูนย์มันออกตัวฟันบ่หรือ ตลอดบ่
บางครั้งหนูจะบ่ฟันค่ะ
อืม
แต่ว่ากับเขาแต่ว่าที่หนูฟันมานี่กับเขาติดกันมาตั้งแต่อันงวดวันที่30ธันวาคม65เนาะย้อนไปเนาะหนูให้เด่นที่9กับ7กับ5ข้างบนออก196ข้างล่างออก58ค่ะ
อืม อืม
อันนี้หนูบ่ได้ฟัน
อืม อันนี้เป็นบนหรือเป็นล่างคะนี่
แนวทางหนูมาได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
อ๋อ
ค่ะจิบ่มีบนมีล่างหนู
นั่น น่า
ก็นันนภัสจ้ามา100%ค่ะ
อ๋อนะ นันทพัฒน์ มันนึกว่า
นันนภัสค่ะ
นันทพัฒน์ นึกว่าอันน่าจะ100%นันน
มาจ้า <laughs> มาจ้า100%
อ๋อ
หวยนันนภัสจ้ามา 100% ค่ะ เจ๊แดง
อ๋อ นันนภัสอ๋อค่ะค่ะเอาตามนี่แล้วเนาะ
ค่ะ
เอานันนภัส
จั่งใดกันบ่เป็นหยังดอกค่ะได้แบ่งปันนะคะ เจ๊แดงอัน
จ้าสาธุค่ะ
ส่วนสิมีน้ำใจบ่หนูบ่ได้ซีเรียสหยังเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เห็นมาเอฟได้เห็นมาคอมเมนต์บ่อยๆเนาะก็เลยให้เบอร์โทรไป
ค่ะ ค่ะปกติแล้วหนูจะบ่คอมเมนต์ไผค่ะแต่ว่าอยากแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
ติดตามเจ๊แดงกับพี่เดือนสกาวมาโดนแล้วแต่ว่าก็เบิ่งอยู่เบิ่งเฉยๆบางทีก็บ่ได้กดไลค์บางทีก็กดนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะบ่เป็นหยังดอกขอแต่เขามาเบิ่งเราโอเคค่ะ
ค่ะ เพราะว่าแนวทางของหนูให้ ถ้าอันนี้ก็ให้แนวทางแบบแบ่งปันเนาะบ่ได้คิดค่าอิหยังก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ FC เพิ่นไปเลือกเอาหรือว่าผู้ใดมีเลขเด่นที่แบบว่าชัวร์ก็เอาจับมาใส่เลขเด่นหนูก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทางเสียสละเวลาให้เราเนาะวันนี้
ฟังหนูก็บ่ได้ไปไสก็ส่วนตั้งแต่ลูกเขาแต่วัดอะค่ะจักสิไปเที่ยวไส
อืม
ไปวัดกัน
ค่ะค่ะดีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะแม่จักหน่อยหนูกันไปอั่นนุ่งขาวห่มขาว
อืมสาธุนำค่ะ
สวดมนต์อิหยังไป
ค่ะดีแล้วล่ะดีแล้ว
ค่ะ
สาธุนำค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาเบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมหวยคุณภัทรก็ให้มาเด่นที่ศูนย์ ฟันที่ศูนย์เนาะค่ะ93ตัวรองเนาะ03 04ตัวเด่น05 09 09อ๋อแม่น093 94ก็คือตัวเด่น95 96 34 36ก็คือตัวเด่น ก็35 64เนาะท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน ถึงสิหลายตัวนี่คือเลขล็อกคือเลขซองคือเลข หยังล่ะ เลขล็อก12ตัวเนาะถ้าบ้านเจ๊แดง เบิ่งแต่ว่าคล้ายๆหวยหลักกทมนะเป็นหลัก <coughs> ก็ซื้อง่ายค่ะซื้อง่าย มักตัวใดก็ซื้อรูดไว้เลย เนาะค่ะ93ถ้าคิดว่าจะมา3ก็03 93 34ถ้าคิดจะมา4ก็04 94 34ถ้าว่าจะมา5ก็คือ05 95 35นะคะ ถ้าคิดจะมา6ก็96 64 36แหม หมุนละ ถ้ามักศูนย์กับ03 04 05 06มักเก้ากับ0 93 94 95 96นะคะ34 36 35ตัวหนึ่งมาแปลกก็คือ64เนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมด้วยๆค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ